สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดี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 มากๆเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ อะไรนะ บอกได้รับบอกได้นอน
บ่ได้หลับบ่ได้นอนตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานนอนไม่หลับเลยใช่ไหม
ทำไมไม่นอนล่ะแม่ นอนเถอะ ขาดไม่ได้เลย
ตื่นเต้นจะได้มาแพร่เมื่อคืนไม่ต้องนอนเลยจ้า
มาคนเดียวจ้ะแม่
นั่งรถมาก็หลับหลับตื่นตื่น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขากลับนี่ได้หลับสนิทแน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ หล่อจังจำไม่ได้เลยขอบคุณครับ จับได้เลยฮะคุณแม่ฮะ จ้า ถ่ายรูปถ่ายรูป ได้ ก่อนถ่ายรูปคุณแม่ต้องมองกล้องก่อนนะคุณแม่นะ มองกล้องด้วยจ้ะ ขอบคุณครับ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 
สวัสดี
ขอบคุณครับ
1,800 ท่านนะคะน้องเพิ่งมาเพลงแรกเพิ่งจบไปนะคะ
ขอบคุณครับเก่งตัวจริงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตัวจริงหล่อจังขอบคุณหน้าม้าที่จ้างมาด้วย นะฮะ ขอบคุณครับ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 
แม่เขารู
ข้อบคุณครับ
การแซวของลูกแล้วเขาโผล่กันใหญ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซวเก่ง
นี่รจนาเหรอฮะ เสื้อตัวไหนฮะ ตัวเสื้อตัวในเหรอฮะอ๋อไม่ใช่ของหนูเหรอครับยืมเข้ามาฮะ
เสื้อตัวในสวยมาก
โอเคครับผม
แค่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
เดี๋ยวมาโยกๆกันต่อนะฮะ
ก็เลยแบบ
คิมเบอร์เลอร์ด้วยจ้ะจ้ะจ้ะ
FC เยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะไปรอถ่ายรูปกับน้องข้างหน้านะคะ
น่าแต่เช้าเลยเนาะมาเช้าคอนเทนต์เลยนะ
ต้องยอมนะคะแม่ๆในพื้นที่ ทั้งนั้นเลยนะคะ
มีกุมารอยู่ป่ะแม่กุมาร ขอบคุณครับ โอ้ยยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใจดี หลบหลีหนีเทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์ให้นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม
วันนี้น้องใส่เสื้อหนักนะคะหัวใจขออนุญาตติดไว้กับ
งา ม เหลือขจ ร ปากคมปากตาหูและดูเหมาะสม
มาลัยออนไลน์นะคะหัวใจ ของน้องทรายนะคะ
อกตึงพึงพายไหวชายไม้ชม ปวดตัวเป็นตึงมันมีขันตรึงให้สองสาวกลม ยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายจะหายทุกคราทำไมถึงงามเหลืองานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงใดจะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนำนาบุญ
พนก เอาหัวใจไปติดกับมาลัยออนไลน์ที่โบอ่ะข้างละอัน แล้วบอกเขาค่อยขึ้นต่อจากมาลัยบางกะปิ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
มีกุหลาบแม่นิตยาอีกหนึ่งดอกนะคะเดี๋ยวมอบให้นะคะ
แม่ครับ
แล้วก็กุหลาบแม่ทิพย์ทัศนี500นะคะ เดี๋ยวมอบให้นะจ๊ะ
ปากก็ผิวพางตาหูและดูเหมาะสม
กุหลาบพี่น้ำมนต์ด้วยนะคะ 500แล้วก็ผีเสื้อแม่ทองพรนะจ๊ะเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันนะคะ
อกตึงตึงตาด้วยชายหายครับ
มงกุฎแม่แววด้วยนะคะ
ปวดตัวตึงตึงและมีไข่คลึงทั้งสองเท้ากลม อย่าไว้สะเทือนสถานทั้งกายจะหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา ฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชมนะเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมก็นับว่าบุญ
มีลีลาดด้วย ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะคะ ข้างล่างข้างหน้าเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณรางวัลด้วย จาก